สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพผมสสภูมิพัฒน์พชรทรัพย์พรรคเพื่อไทยจังหวัดนครพนมเขต1วันนี้เป็นวันที่1พฤษภาคม 2567 เป็นวันสำคัญเป็นวัน แรงงาน และแรงงานจะได้ค่าแรงมากขึ้น โดยเฉพาะตามนโยบายของพรรคเพื่อไทย ภายใน 4 ปีของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีค่าแรงขั้นต่ำต้องได้600 บาทต่อวัน และทุกจังหวัดในวันที่ 1 ตุลาคม 67 นี้ พี่น้องแรงงานจะได้ค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทขึ้นไป ทุกคนนะครับ นั่นคือสิ่งที่ เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องความเจริญต่างๆก็จะ มีการพัฒนา และเงินงบประมาณของปี 67 เริ่มทยอย ลงสู่ท้องถิ่นทุกจังหวัดมีการ ก่อสร้างงบลงทุนต่างๆบริษัทห้างร้านเอกชนก็จะมี รายได้รายรับที่ดีขึ้นพี่น้องประชาชนลูกจ้างก็จะได้เงินเดือนมากขึ้น และก็พี่น้องข้าราชการพลเรือนพี่น้องข้าราชการหน่วยงานต่างๆนะครับ จบปริญญาตรีจะได้เงินเดือนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมวันนี้ จะได้เงินเดือนเดือนละ 18,000 บาทขึ้นไป ส่วนจบปวช.เดือนละ 11,000 บาทขึ้นไป และข้าราชการ บำนาญก็จะได้เงินเบี้ยหวัดบำนาญ ไม่ต่ำกว่า 11,000 บาทขึ้นไป บางท่านเป็น ครูอาจารย์ หลายสิบปีก่อนครูรุ่นเก่าหรือข้าราชการรุ่นเก่าเงินเดือนไม่กี่ร้อยบาทก็จะได้ปรับฐานเงิน เบี้ยบัตร บำนาญเป็น 11,000 บาท นั่นคือสิ่งที่ เป็นนโยบายพรรคเพื่อไทยนะครับและหลายคนถามเรื่องเงินดิจิตอล กลัวปัญหาว่าจะยกเลิกไม่ยกเลิกนะครับเดินหน้าต่อได้รับฟังความคิดเห็นทุกภาคส่วนแล้วจะได้ 10,000 บาท สำหรับคนที่อายุ 16 ปีขึ้นไป ได้ 10,000 บาทในช่วง เดือนตุลาคมพฤศจิกาธันวาคมสิ้นปีนี้ภายในสิ้นปีนี้อสม.ก็ได้เพิ่มเงินเดือนจาก 1,000 บาทเป็น 2,000 บาทตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 จนถึงณวันนี้นะครับก็ตกเบิกย้อนหลังนะครับ ที่ รัฐบาลยังค้างอยู่รวมถึงเดือนมีนาคมก็จะได้ทั้งหมด 6,000 บาท เดือนเมษายนอีก 2,000 เป็น 8,000 บาท นั่นคือสิ่งที่พี่น้องอสม.จะได้เงินเดือนเดือนละ 2,000 บาทตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 เป็นต้นไปนะครับที่รัฐบาลค้างอยู่ก็ เบิก คืนย้อนหลังได้นะครับและโครงการโคแสนล้านนะครับจะได้ครอบครัวละ 50,000 บาทไปซื้อวัวได้2ตัว3ตัว สินค้าปศุสัตว์สินค้าเกษตรก็จะขึ้นเป็น3เท่า วัวควายหมูสัตว์เลี้ยงต่างๆก็จะราคาเพิ่ม เป็น3เท่าตามนโยบายของพรรคเพื่อไทย สินค้าเกษตรนะครับข้าวยางพาราอ้อยมันสำปะหลังทุกชนิดก็จะเพิ่มเป็น3เท่ายกตัวอย่างเช่น ยางก้อนถ้วยนะครับบางจังหวัดขายได้35บาทและสูงสุดบางจังหวัดได้ถึง67บาทต่อกิโลกรัม ยางแผ่นได้ถึง90กว่าบาท100กว่าบาทนั่นคือสิ่งที่ พรรคเพื่อไทยกำลังจับยางเถื่อนวัวเถื่อนหมูเถื่อน ก็จะทำให้สินค้าเกษตรสินค้าปศุสัตว์ทุกอย่าง ราคาสูงเป็น3เท่าพี่น้องเกษตรกรก็จะได้ร่ำรวยนะครับ และโครงการ30บาทรักษาทั่วไทยเข้าได้ทุกโรงพยาบาลของรัฐของค่ายทหาร และก็ของภาคเอกชนหรือ คลินิก และร้านขายยาทั่วไปนะครับนั่นคือสิ่งที่ พรรคเพื่อไทยได้ขยายแล้ว30บาท บัตรประชาชนใบเดียวเข้าได้ทั่วประเทศณวันนี้ได้ทั้งหมด45จังหวัดและก็จะขยายให้ครบ77จังหวัด โดยใช้บัตรประชาชน ไปยื่นนะครับหรือเสียบเข้าเครื่องนะครับก็จะสามารถมีประวัติมีใบส่งตัวมีคิวโดยนัดคิว ล่วงหน้านัดคิวล่วงหน้านะครับผ่านแอปหมอพร้อม นัด10 โมงได้ทุกโรงพยาบาลนะครับที่เราจะไปพอไปถึงเข้าได้เลยไม่ต้องนั่งรอคิวนานใบส่งตัวก็ไม่ต้องรอ 2-3 ชั่วโมงใช้แอปหมอพร้อมไปยื่นที่โรงพยาบาลที่เราจะเข้าได้เลยสะดวกสบายและลูกหลานที่อายุ10 ปีขึ้นไปนะครับ เป็นมะเร็งปากมดลูกกันเยอะ ก็สามารถฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกฟรีซึ่งราคาเข็มละประมาณ 2,000 บาท 2,500 บาท ก็ได้ฉีดฟรีสำหรับ สตรีที่อายุ 10 ปีขึ้นไปนะครับครับก็ อย่าลืมติดตามผลงานของพรรคเพื่อไทย ในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ เวลา 10.00 น. ใน Facebook Instagram YouTube ของพรรคเพื่อไทย วันที่ 3 พฤษภาคมนี้เวลา 10.00 น.ครับขอขอบพระคุณมากครับ